นี่คือปุ่มเสี่ยงตายที่จะสุ่มให้เราไปเจอเรื่องราวน่าขนลุก ถ้าเกิดว่าโชคดีอาจจะหนีรอด แต่ถ้าเกิดไม่ล่ะ สิ่งที่เรากำลังจะเจอมันคือฆาตกรที่โหดที่สุดในโลก เอาล่ะ ถ้าอย่างนั้นแล้วก็มาสุ่มกดลิฟต์กันดีกว่า วู้ฮู้ สุ่มกดลิฟต์อะสุ่มเปิดสุ่มอะสุ่มสุ่มสุ่ม
ไม่เกี่ยวอ่ะสุเปิดสุ่มไม่เกี่ยวอ่ะสุเปิดสุ่มไม่ทำเรื่องอันตรายแบบนี้
เฮ้ยมันจะมีอะไรอ่ะ โอ้โห
เฮ้ย แต่ฉันบอกเลยนะว่าที่นี่ไม่ได้น่ากลัวเท่าไหร่หรอก เพราะว่าแต่ละตัวเนี่ยพวกเราเคยเจอกันมาหมดแล้ว แล้วพวกเราก็หนีรอดหมด
จริงเหรอ
โอ้โหนี่ไม่ได้น่ากลัวเหรอ
ไม่น่ากลัวจริงเดี๋ยวดูจากหน้าตาแต่ละตัว
ถามจริง
ไม่ นี่มันแค่วอลเปเปอร์เฉยๆแบบเขาทำให้เราหลอน
วอลเปเปอร์นะ
อ๋อเหรอ
ๆเอาล่ะ ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันข้างในดีกว่าว่ามันจะมีปุ่มอะไรให้เรากดบ้าง ไป
ไป
โชคดีโชคดีทุกคน
เข้ามา
เฮ้ยพี่โบ เข้ามาเลยเข้ามาเลย เฮ้ยดูดิ ปุ่มเป็นสีเขียวมันน่ากดมากเลยอะ
งั้นผมขอกดผมขอกดผมขอกด
ขอลอง
งั้นกดเลยฉันหาที่หลบแล้ว
เฮ้ย สวยแล้ว
อะไรอ่ะ
เฮ้ย
ฉันได้ยินเสียง
อะไรอ่ะ
ปีนแล้วปีนแล้ว
อะไรอ่ะ
ดูเหมือนว่าที่นี่มีการทดลองแปลกๆ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ตัวอะไรอ่ะตัวอะไรอ่ะแป้งตัวอะไร
เรก
The Rake The Rake มันคือตัวอะไรไม่รู้
มันคือตัวที่อยู่ในป่าใช่ไหมโอ้แล้วทำไมมันคอสั้นคอหดอย่างนั้น
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โลภโลภโลภไอ้พวกโลภ
นายจะกลัวหรือนายจะขำมัน
ระวังนะทุกคน เจ้าตัวนี้มันโหดมากกรงเล็บของมันเนี่ย มีคราบเลือดของมนุษย์อยู่
เฮ้ยตายเลย
แค่โดนไปแค่นิดเดียวนายก็จะตายทันที ไอ้ปลากำลังโดนไล่อยู่
แล้วก็ทำยังไงอ่ะ
โอ้ โห
หาทางรอด
เป็นชิ้นๆเลย
หาทางซ่อนไว้
ฉันอยู่ในหลอดทดลองแต่ไม่ใช่ว่าฉันจะไม่มีกำลังวังชา พวก
แกว้ายพี่บอลเนี่ยอย่ามาทางนี้ดิ มันเปลี่ยน target มันเปลี่ยน target
โอ้ฉันรอดฉันไม่
ว้าวรอดมาได
ฉัน
เป็นไร
้
รอด ฉันรอด
เฮ้ยมันปุ่มมันหลับอ่ะเพื่อนเอา
เฮ้ย งั้นฉันจะเป็นคนกดคนต่อไป
นายกดเลย
อ่ะเจะแม่
เอาเลยเอาเลย
นายได้
และฆาตกรที่พวกนายจะ
กดเลยเจะแม่กดเลย
อ่า
เจอตัวต่อไปคือ ตัวอะไรตัวอะไรตัวอะไรเอ๊ะ
เฮ้ยตัวอะไรอ่ะ
อุ้ยเขาวงกต
อะไรอ่ะ
ป่า
เหรอ
เขาวงกต
สนามหญ้าเหรอ
เป็นเขาแบบนี้ฉันคิดว่าน่าจะเป็น Slender Man เอ๊ะเดี๋ยวฉันได้ยินเสียงแปลก
อุ้ย
เฮ้ยหมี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 
หมายิ้มหมายิ้ม
ๆฮะ
หมี
หมาหรือหมี
นี่มัน Smile Dog Smile Dog
หมายิ้มแต่มันไม่อยู่ยิ้มเลย
ฉันใช้มุมหลืบ ฉันใช้มุมหลืบในการปกป้องตัวเอง มันไม่สามารถฆ่าฉันได้เพราะนี่คือมุมมรณะโอ้ยไอ้ปัง
ก็จะไม่ฆ่าแกทั้งฆ่ายายเด็กนี่แล้วกันไอ้หัวโถ
ว้ายมันมาแล้วมันมาแล้ว
เฮ้ยมันติดกำแพงติดกำแพง
จ้าเอ๋ว่าไงจ้าน้องหมา
มอสล็อตอยู่
ตาต่อตาฟันต่อฟัน เย้
โว้
ต่อไปฉันขอกดบ้างได้ไหม
โหยเอาตรงๆนะกากมากอะคนที่ตายคือคนที่แบบ ไม่ไหวอะร่างกายคืออ่อนแอ
เฮ้ย
อุ้ย
ฉัน
แจ็ค
อะไรอ่ะ
กดแล้ว
เกิลบอท
และด่านต่อไปเฮ้ยนี่มันคือร้านสะดวกซื้อปะ
ไอ้ไม่ไอ้ juggler bot คือไอ้ตัว
เอาอีกแล้ว
โยนมีดครับ เหมือนแบบเล่นกายกรรมโยนมีดอะนึกออกปะ
ไอ้ปางล่ากไปไกล
เฮ้ย
แต่นั้นน่ะมันคือไอตัวที่เป็นแผ่นๆไม่ใช่เหรอที่เป็นแบบดังๆในโรบอกอะ
แผ่นพุง
เฮ้ยมาแล้วมาแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอ้ย
เฮ้ยไอหน้าแผ่นไอหน้าแผ่นมาแล้ว
เออดีดีดีจัดการแป้งเลย
เฮ้ย อ้าว
ไอ้ปัง
คนที่ตายคือคนที่กลางนะ
เข้ามาแล้วเข้ามาในลิฟต์ทุกคนเข้ามาในลิฟต์ลิฟต์จะปิดแล้วในอีก5 4 3นั่น
เย่
โอ้
ๆฉันรอดอยู
อย่างน้อย่ฉันก็ไม่ตาย
พวกนายไม่ต้องเลือกแล้วต่อไปตาหนูหนูเลือกเองขอกำหนดชีวิตตัวเอง
อ่ะ ดูดิ
เอาดิเอาดิแน่จริงก็ไป
ไอ้นี่เฮด
โอ้
เอ๊ะ
เสียงมันมาแล้วทุกคน
ตัวอะไรอะ
และสถานที่แห่งนี้
เอ้ย
เคยมีไซเรน
โอ้
เอื้อ
ยมาแล้ว
เฮดสิงสถิตอยู่ ฉันจะทำให้หูของพวกแกแตกไปซะ
โอ๊ยมันเหยียบฉันมันเหยียบฉัน โหเมื่อกี้มีใครรอดบ้างอะ
ไม่มีอะหนูก็
โอ้
ไม่รอดทุกคน
ตายอะ
ไม่รอดเหมือนกัน
ฉันโดนมันเหยียบแบนตะแต่เลย
ใครจะไปรอดได้เพื่อ
ก็ต้องมาสแครปอ่ะ
ต่อไปใครจะกดล่ะ
ตัวขนาดนั้น
ตามผมได้ยัง
ฉันดีกว่า จะมั่วมั่ว
มา โอเคโอเคผมนะ
ไอ้ปางกดมาเจอโหดสุด
มั่วก่อนมั่วก่อน
มาดูสิว่ามือของพี่ชาโบจะเจอฆาตกรตัวไหน
เลยอ่ะ
ฮะตัวอะไรอ่ะ
อะไรอ่ะในบ้านอะไรอ่ะ
โอ
ไม่มีอะไรหรอก
เงียบกริบ
นี่มันใช่บ้านเหรอเนี่ยฉันคิดว่ามันเป็น
้
เฮ้ยหมี ฆาตกรหมี
ฮะ
พวกนายมันมีหมีตัวนี้มันเป็นฆาตกร
นั่นหมีเหรอ
ใช่มันเป็นตุ๊กตาหมีฉันเข้าไปซ่อนในบ้านก่อน
อยู่ในบ้าน
มันหัวแบะเลยอ่ะเจ๊แป้งมาดูดิ
มันจะตามฉันอะมันจะตามฉัน พวกนายเห็นมันอยู่ที่ไหนตอนเนี้ย
บนหลังคา
หัวแก อะ
บนหัวแป้งเลย
โอ้โห
บนหลังคา
ฉันไปแล้ว
ออกมา
แน่จริงก็ตามปากไปดิ โหไล่ใครไม่ไล่ไล่ฉันคนเดียวเลยนะเนี่ย
มาฉันเอง
ไปตามสบายแล้ว
ตาฉันแล้ว
พี่ไม้ขอตัวอ่อนๆนะขอตัวอ่อน
ฉันจัดให้
ขอโทษเทพๆเลย
อ่อนแอ
เฮ้ย และแกทำ
อุ้ย
อะไรอ่ะ
พลาดครั้งใหญ่แล้ว
บ้านคุ้นๆแฮะรับโทรศัพท์ดิ
เฮ้ยมีโทรศัพท์ด้วยรับโทรศัพท์หน่อย
ว้ายว้ายกดเฟซ
เฮ้ย
เฮ้ย
อะไร
โดนล่าไปแล้วมันมีมีด
ออสเฟสเหรอ ออสเฟส
อุ้ย
นี่มัน
โคตรเฟส
ฆาตกรโกดเฟสเจ้าตัวนี้มันไล่ฆ่า บ้านที่มีงานปาร์ตี้และดูเหมือนว่าใครที่กำลังแบบว่า
เออ
สนุกสนานอยู่ในบ้านมันจะฆาตกรรมทุกคนแล้วหมกเข้าไปในบ้านนั้น
หนูยังไม่ได้สนุกสนานเลยนะเมื่อกี้หนูยังตายอ่ะ
เออ
ฉันแอบอยู่ตรงนี้ทุกคนมาแอบอยู่ตรงนี้ฉันว่าตรงนี้รอดอุ้ยอุ้ยมันลากใครอยู่ก็ไม่รู้
ฉันแอบด้วย ฉันไปดีกว่าตอนนี้ไม่ปลอดภัยแล้ว
อุ้ย อุ้ยพี่โบมาแล้วว้าวพี่โบ แล้วพี่โบลากใส่เพื่อนทำไม
มันลากมันโว้ลากไหน
พี่โบ
อุ้ย
ตายก่อนจบด้วยนะ
ไม่เท่าไหร่นี่หว่าภาคตอนเมื่อกี้
ลากใส่เพื่อนทำไม
คนเลวในหมู่พวกเรามีแค่คนเดียวเท่านั้นคือพี่จาโบ
พี่โม
ผมแค่แบ่งปันรอยยิ้ม
ฉันไม่ปล่อยให้พวกนายได้หายใจหรอก เฮ้ย
อุ้ย
อุ้ย
ไม่มีการบูชายันเกิดขึ้นน่ะ เฮ้ย
อุ้ยอุ้ย
เฮ้ย
ปานิกอะไรอ่ะ
ไอ้โซนิก
เพราะมันคือไอ้โซ
โซนิกบอท
เอือ
นิกเบี้ยวไง
ไอ้นี่มันโซนิกบอท
โอ้
ได้
เอาเจ๊แป้งก็หลับไปนี่เหรอ
เจ้าตัวนี้มันเป็นฆาตกร
โอ้มันเข้าได้
ที่ โดน summon มาจากเกม
ฉันไม่เห็นตัวมันเลย
ไอ้ปังเล่ามา ช่วยด้วย
มันต้องออกมาจากวงแหวนเวทนี้แน่เลยอ่ะ
กลับไปในวงแหวนเวทของแกซะ
วายหนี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 อู้
ว้าว
โอ้ยผมโซนิกเอือ
โอ้
ฮ่าบนนายตายฉันอยู่ในวงแหวนเวทฮ่า
อ่า
เหมือนมันไม่มีทางที่เราจะรอดเลยเพราะตัวนั้นมันเร็วมาก
ใช่ก็มันเป็นโซนิกอ่ะมันใช้เศษฟ้าเลยนะ
โอ้ยจริงจริงจริง ไปต่อครับอย่างต่อเนื่อง เฮ้
อุ้ยห้องนี้ดีอ่ะ
นี่มันยังกับแอเรีย51แน่ หรือว่าที่นี่จะมีการทดลอง
มันเหมือนโรงงาน SCP ไม่รู้นะ
เฮ้ย
SCP อ้าย
เฮ้
SCP อะไรอ่ะ
0
ใช่เหรอ
SCP 990
6อะไรไม่รู้อ่ะ
โอ้ SCP
990นี่มันคือตัวอะไร
ไม่รู้แต่มันเร็วมากเลยโอ้ my god ดูซูเปอร์เฮปทิ
เฮ้ย มันเหมือน
เฮ้ย
มันคือตัวอะไรอ่ะ
กับเป็นกาดอะมันใส่แว่นดำด้วยเมื่อกี้ฉันเห็น
เออเป็นผู้ชายตาแดง
อยากได้ผู้ชายตาแดงมาเออ
ว้ายนี่มันเกิดการทดลองอะไรกันโอ้ยมือของมันเป็นใบมีดได้ไหม
รู้สึกมันจะชื่อว่า
090 เหรอ
The Visitor The Visitor อุ
โอ้ยอย่ามาหาฉันฉันเป็นแค่ SCP ตัวหนึ่ง
พี่โมขึ้นมาพี่โม
เจ้าตัวนี้มันคือ SCP 990 อยู่ในระดับที่อันตรายมากๆนะเพื่อนๆ
อุ้ย
โอ้ไม่นะ
ตัวอะไร
เฮ้ย
อุ้ย
อุ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
นี่มันหน้ากากขาวนี่
SCP ไม่ใช่เหรอน่ะ
ใช่
035
ระวังนะปังเจ้าตัวนี้
มันหลุดมาแล้ว
ไปแล้ว
035มันน่ากลัวมาก มันคือคนที่ใส่หน้ากาก
รู้แล้ว
มันร้องไห้
มันร้องไห้
แหละ
เหรอ
เสียงร้องไห้ตลอดเวลา
ดูเหมือนว่าหน้ากากมันจะถูกออกมาจากแลบทดลองมีใครบางคนใส่นี่น่าจะเป็นนักวิทยาศาสตร์ อะ
The Mask หน้ากากนรก
เฮ้ยเหมือนเขาออกมาไม่ได้แล้วน่ะ
เฮ้ยแล้วมันร้องไห้ตลอดเลยได้ยินเปล่
พี่
เป็นอะไรหรือเปล่า
ปล่อยฉันออกไปเถอะนะได้โปรดฉันไม่ทำอะไรพวกนายหรอกน่านะ มานี่มานี่มานี่จัดการพี่กินเลยจัดการพี่กินเลย
โอ้โหเหยียบหัวตายเลยโอ้โห
อย่าแกล้งเพื่อนสิ
เราเห็นนะสล็อต
อะไรอะไร
ต้องพูดเลย
มันมีตัวที่เป็นอาหารบ้างไหมหนูเริ่มหิวแล้วอะ
ได้ดีเดี๋ยวฉันจัดให้ เฮ้ย
อะไร1520คืออะไรอ่ะป้าฆาตกร
เฮ้ยนี่มันไอ้ฆาตกรหน้าหนังนี่ เจ้าตัวนี้มันลอกหนังหน้าของคนอื่นมาแล้วก็เอามาใส่เป็นหน้าตัวเอง
Leatherface เหรอ
น่าจะใช่นะ
ไมเคิลเมเยอร์
ฮะ
อ๋อไม่ใช่เมเยอร์ไม่ใช่ Leatherface ไมเคิลเมเยอร์เพื่อน
อ๋อมาใส่หน้ากากอะเนี่ยจะคิดว่ามันเป็นหน้าหนัง
หนูจุกอยู่หนูจุกอยู่
มันโดดหาปลา
หนูจุกอยู่
ว้ายมันเปลี่ยนแล้วมันเปลี่ยน target อ่ะ
โอ้อ๋อไมเคิลเมเยอร์
ว้าวไมเคิล
พวกนายรอดกันอยู่ไหม
เฮ้ยไมเคิล
อยู่รอดอยู่
ฮิฮิ
ถ้าอยู่บนโซฟาเนี้ยจะปลอดภัยสล็อต
ไม่เชื่อหรอกไม่มีที่ไหนปลอดภัยทั้งนั้นน่ะ
แล้วปลอดภัยนะ
งั้นขอผมเปิดมั่งดิ
จัดไป
พี่ลองเปิดดู
น่าจะเป็นตัวอะไรน่ารักน่ารักนะ
โอ้โห
โซนิกปะเนี่ย
โซนิก
เฮ้ย
observe เฮ้ย
ไม่ใช่
น่ากลัว
โอ้ตัวอะไรโอ้โห
เร็วมากเร็วมาก
เดี๋ยวมันเข้ามาข้างบนนะโอ้ดูหน้ามันดิมันกระโดดขึ้นมาไม่ได้หรอกเพื่อนเห็นไหมนี่ไอ้กากบลู
เฮ้ยมันดูดิมันตามสล็อตไม่ได้วะ
ฮ่าทำอะไรฉันไม่ได้หรอกไอ้เจ้าปีศาจทุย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 
มาทางนี้สิมาทางนี้ก่อนนี่จะพาเพื่อนนี่ขึ้นทางนี้
มันมาทำไม
นี่แกเลวมากเลยนะ ไอ้คนทรยศ
มีการเชื้อเชิญด้วยมาทางนี้สิ
แกทรยศจริงๆนะไอ้ปาง
เอาก็พวกนายแกล้งมันน่ะถึงมันจะปีศาจแต่ก็มีหัวใจ
นี่อะไรอ่ะ เฮ้ยรถไฟโทมัสทุกคนอยู่ริมไว้เดี๋ยวรถไฟโทมัสก็เฮ้ยวิ่ง
รันไปไหนอะ
วิ่งไปไหน
ไปไหนอะ
ไม่รู้
ว่ายข้างหลัง
ข้างหลังข้างหลังข้างหลัง
โทมัสมาแล้วจ้า
กิจวิ่งตามหลังรถไฟ
ไม่ไหวแล้วพี่กิจจะตาย
ผมมาพร้อมรถไฟ
ไม่ว่าจะมองยังไงโทมัสก็ไม่เคยน่ารักสำหรับฉันเลย มีคนโดนบดขยี้ไปแล้ว
ผมเอง
น่าสงสารแต่ว่าไม่กลับไปช่วยหรอก
โถ่เอ้ย
รอดว่ะ
น่าสงสารชะมัด มันช้าจะตายในโดนบดขยี้ได้ยังไงอะฉันงง
แนวเหรียญไปคนเดียวเลยอะพี่ชาโม่
ฉันจนน่ะ
เอาหนูกด
ผมตายทีเฮ้ยอะไรอะ
นี่มัน
โอ้โห
ชายกายนี่
SCP
โอ้โห
หาทางแอบก่อนดีกว่านะเพื่อนๆนะ โอ้โห
ไม่บอก
วิ่งเร็วมาก
โอ้โหมันวิ่งแล้วโอ้โห
ท่าวิ่งมันตลกจังเลย
วิ่งเร็ว
โทษทีนั้นเมื่อกี้มันวิ่งหรือมันอะไรเนี่ยมันซอยเท้าอย่างกับนารูโตะเวอร์
มันเร็วมาก
เลยมองหน้าฉันฉันจะวิ่งเข้าชาร์จ
หวัดดี นายเห็นพวกเราไหมจ๊ะ
แกเห็นฉันแล้วเหรอรถ
ใช่แล้วจ้าฉันเห็นนายแล้วเฮ้ยมันกำลังจะซอยเท้ามันกำลังจะซอยเท้า ซอย ดูเหมือนว่าแกจะติดบั๊กนะจ๊ะ ว้าย
ติดเลย
นะจ๊ะติด
ไม่ติดเลยนะเจ๊แป้งมันไม่ติดเลย
มั่ว
ตรงไหน
มันหลอกเราอ่ะเพื่อน
ใครจะกด
นี่มันอันตรายมากเลยนะเนี่ย นี่สินะที่เขาบอกว่าเป็นปุ่มที่อันตรายเฮ้ยวันนี้พวกเรามาเข้าแคมป์กันเหรอ ฉันไม่เคยจำได้เลยว่าเราเคยเข้าแคมป์ในสถานที่แบบนี้
ฉันอยู่ที่สูงไว้ก่อนละกัน
ข่าวด่วนก็ข่าวด่วน
เฮ้ย Slender Man
มีฆาตกรกำลังไล่ฆ่าเด็กที่กำลังตั้งแคมป์อยู่โปรดระวังด้วยถ้ามีอะไรที่น่าสงสัยกรุณาติดต่อตำรวจทันที
มันพยายามฆ่าพี่แจงอ่ะ
โอ้จะตาย
อยู่ในแคมป์เราจะรอด
รอดเหรอแน่ใจนะ
นี่ฉันอยู่ในแคมป์
อยู่ไหนพวกมันอยู่ไหน
เห็นไหมล่ะถ้าเราอยู่ใน camping เราปลอดภัยจะตาย
นี่เต้นโชว์เลยเต้นโชว์
กระดาษแปด
มาทางนี้มาทางนี้เพื่อน
Slender Man ทางนี้
อย่าปัง
นาย
ก็รู้
นายต้องเก็บกระดาษนะ
ว่ามันกลวงมากฉันว่าเราไม่จำเป็นต้องเก็บกระดาษหรอกพี่โมเพราะสุดท้ายแล้วอะเราไม่สามารถเคลียร์ด่านนี้ได้สักทีมันจ้องจะฆ่าเรามันจ้องจะเล่นงานเรา
นี่อันนี้หมายิ้มเปล่าหมายิ้มหรือเปล่า
ฉันคิดว่าน่าจะใช่นะ Smile Dog อะ
ใช่
ได้ไง Smile Dog มาแล้ว
โอ้โห
มาแล้ว
เฮ้ยเพื่อนนี่มันอะไรอะ นี่มีรูสำหรับ escape วู้
ขอบ้างดิขอบ้าง
โทษทีนะฉันรอดแล้วหนึ่ง
แล้วพี่กิจไม่รู้จักต่อคิวอ่ะ
ว้าย
เฮ้ยว่าแกรอดแล้วแกเข้ามาในลิฟต์นี่ทำไม
ฉันออกแล้ว
รักก่อยสล็อต
เฮ้ยไอหมามันเข้ามาในลิฟต์อ่ะ
เอา
เจ็บอ่ะตายตายตายไอ้ปากตายเอือก
ไอจอเรารอดแล้ว
เย้
บันไดที่ลิฟต์นี่มีประโยชน์จริงๆนะทุกคนฉันบอกเลย
อ๋อนะแอบได้เหรออ๋อเออนี่ไง
เฮ้ยดันไหมดันไหม
โอ้
นี่มันเหมือนเป็นแค่บ่อน้ำเหรอ
อุ้ย
เกส
อะไรอ่ะ
เกส666ที่เขาว่ากันว่าเป็นแขกที่ไม่ได้รับเชิญมันจะบุกเข้ามาในบ้านใครสักหลังหนึ่งเพื่อที่จะมาฆ่ายกครัว
โอ้โอ้โอ้
โอ้ยโอ้ยโอ้ยพี่กิตโดนแทงพี่กิตโดนแทงย้ำๆ
แต่หม้อไม่ได้เหรอ
ฉันแอบดูอยู่ตรงนี้แล้วกัน
แจงกำลังจะตาย
เหรอเนี่ย
จุ๊บแกยาจุ๊บแกยาฉันมาแล้วอุ๊บ ไอ้บ้า
ตลอด
ปังโดน
พวกแกทุกคนจะต้องโดนฉันไล่ล่า
แล้วมันไม่ได้ฆ่าด้วยวิธีการเอามีดนะมันใช้เท้าเตะ
ผมกด
นี่คือวิธีที่โหดที่สุดเตะจนตาย
ผมจะกด
กดด้วย spinner เหรอ
ใช่เอากดไม่ได้ต้องเอา spinner ออกก่อน
เอางี้ดีกว่าเจ๊แป้งเดี๋ยวเราไปยืนเลี้ยงหน้ากระดานมันฆ่าใครคนแรก
เฮ้ยโรงเรียนอะโรงเรียนนะของเราน่ะอยู่
คือตัวอะไรอ่ะ
ใจว่า
อุ้ย
สแลปปี้คือตัวอะไร
แล้วไวจังอะ
สแลปปี้มันใช่ตัวที่ขี่จักรยานปะ
ไม่ใช่นั่นมันซอ
ไม่มันมีตัวที่ขี่จักรยาน
อ๋อตัวขี่จักรยาน
เป็นตุ๊กตาตัวน้อยๆอ่ะ
ใช่ใช่ตุ๊กตาตัวนั้นน่ะเออ
เฮ้ยแต่ว่ามันน่ากลัวมากเลยอ่ะมันเร็วมากไป
ตุ๊กตาตัวนั้นชื่อพรชัยเนี่ยเหรอ
มาหนึ่งแล้วหนึ่งแล้วหนึ่งแล้วอ้าวห้องทันทางอ้าว no no ปังเอ้ย
ฉันกำลังรอดูการตายของพวกนายอยู่ ตอนนี้ดูเหมือนว่าสแลปปี้จะเดินเข้ามาแล้วก็จ้วงปางไปหนึ่งทีจ้วงปางไปสองที
ไม่ไหว
สามที
ตุย